สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือรายการ Hard Talk คุยล้ำเส้น รายการทอล์กโชว์กีฬาแบบจัดหนัก ที่จะล้วงลึกโลกกีฬาให้คุณผู้ชมได้รู้ในทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ ดำเนินรายการโดย คุณวรเทพมากโภคา หรือบีบางปะกง คอลัมนิสต์กีฬาชื่อดัง ผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการกีฬามานาน ในช่วงที่ผ่านมาเรื่องราวที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการกีฬาไทย คงไม่พ้นเรื่องของความขัดแย้งในสิทธิการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่มีคุณวรวีมักกุดีเป็นคนต้นเรื่องทั้งหมดและกลุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคุณวรวีเองก็ออกมาเรียกร้องทวงสิทธิ์กันครั้งใหญ่จนเป็นข่าวดังไปทั้งประเทศ และในวันนี้รายการ Hard Talk คุยล้ำเส้นได้มีโอกาสพูดคุยกับหนึ่งในแกนนำที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคุณอรรณพสิงโตทองรองประธานสโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี ผู้ที่ยังยึดมั่นในจุดยืนว่าไม่เอาวรวีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Hard Talk คุยล้ำเส้นนะครับรายการน้องใหม่ทางช่อง Gmmm Sport Extra นะครับก็เป็นประจำนะครับทุกเย็นวันอาทิตย์เวลา ห้าโมงตรงนะครับกับผมนะครับนำเสนอโดยบีบางปะกงครับหรือว่าวรเทพมากโภคา นะครับรายการของเรานะครับเป็นรายการ ทอล์กโชว์กีฬานะครับที่จะมีเนื้อหาสาระการคุยแบบตรงไปตรงมาคุยกันในเรื่องหนักๆแล้วก็คุยกันในเรื่องที่ทุกท่านอยากจะรู้ตามสไตล์และก็คอนเซ็ปต์ของรายการที่บอกว่าเรื่องที่คุณไม่กล้าถามเส้นที่คุณไม่กล้าข้ามแต่เราจะกล้านะครับทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ทุกเรื่องที่ผมอยากรู้จะได้รู้ในรายการนี้ครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับที่เป็นข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมครับหลังจากที่แหมมีการถกเถียงและต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับในที่สุดแล้วนะครับก็ตกลงกันได้ในเรื่องการเลือกตั้งตามธรรมนูญฟีฟ่าเจ็ดสิบสอง เสียงแล้วก็ กำหนดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมว่าจะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลนะครับหลังจากนี้นะครับนับตั้งแต่สัปดาห์นี้เราจะมีการพูดคุยกับคีย์แมนหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับกับเส้นทางของการเลือกตั้งประมุขลูกหนังคนใหม่นะครับซึ่งในตอนแรกในวันนี้นะครับเราจะประเดิมด้วยผู้ชายคนนี้ครับเขาเป็นคนที่ต่อสู้และมีจุดยืนนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งผู้นำองค์กรนะครับและก็ในเรื่องการต่อสู้ให้กับมวลสโมสรสมาชิกมาอย่างยาวนานหลายปีเต็มแล้วบางบางคนเรียกเขาว่าเป็นหัวหน้าของฝ่ายค้านนั่นก็คือหัวหน้าแล้วก็เป็นแกนนำที่ต่อสู้นะครับแล้วก็ เรียกว่าพิทักษ์สิทธิ์ให้กับสโมสรต่างๆนะครับมาอย่างมากมายนะครับเป็นทั้งนักสู้และเป็นทั้งนักสร้าง เพราะเขาสร้างทั้งเยาวชนสร้างทั้งทีมฟุตบอลที่เป็นต้นแบบอาชีพของเมืองไทยด้วยวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากรองประธานสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ครับคุณอรรณพสิงโตทองมานั่งพูดคุยแบบเจาะลึกกับเราครับสวัสดีครับพี่อรรณพครับ ก็วันนี้ตามคอนเซปต์รายการต้องล้ำเส้นไปหน่อยนะเพราะนั้นผมขออนุญาต คุยกับคุณอรรณพแบบเจาะลึก
ไม่มีปัญหา
นะครับนะฮะประเด็นแรกเริ่มจากการที่เรื่องของการเป็นผู้สร้างก่อนหลายท่านก็คงทราบดีว่าคุณอรรณพสิงโตทองเนี่ยก็คือคนที่สร้างสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ขึ้นมาแล้วก็มีส่วนในการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนที่เป็นรากฐานของกีฬาลูกหนังในประเทศนี้นะครับมาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับ เริ่มต้นก่อนว่าคุณอรรณพเนี่ยเข้าสู่วงการฟุตบอลเนี่ยได้ยังไงครับ
ก่อนอื่นนะครับผมเป็นศิษย์เก่า อาจารย์ศรีชา
ครับ
ก็ก็มี พระท่านรัฐมนตรีสนธยาคุณปลื้ม
ครับ
นายกวิทยาคุณปลื้มแล้วก็ คน <coughs> สำคัญคือคุณธนศักดิ์
ครับ
ธนประเสริฐ
อืม
เราเป็นศิษย์เก่าอาสามสี่ด้วยกัน
อืม
อืมก็ได้มา จะสร้างทีมให้โรงเรียน
ครับ
เราก็ทำ
เริ่มจากทีมโรงเรียนก่อน
ทีมโรงเรียนอาสามสี่ศรีชาก่อนก็เป็นโครงการช้างเผือก
ครับ อืม
เพื่อสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน ก็ โอเคก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งเด็กก็เยอะมากขึ้น ชื่อเสียงก็ก็ดีขึ้น สำหรับ นักกีฬาแล้วก็โรงเรียน
ครับ
หลังจากนั้นเด็กโตจนกระทั่งจบม หก เราก็มองแล้วว่า หลังจากเนี้ยเราจะต่อยอดยังไงดี ก็ส่งให้เรียนมหาลัย
อืม
ตอนนั้นก็มีทุนเรียนฟรี
ครับ
แล้วก็ ความเป็นอยู่ก็ต้องหาสโมสรให้เล่น
อืม
ตอนนั้นเราก็ฝากไปทั่วนะฮะไป ที โอ ที ไปท่าเรือไปแบงก์เทพ
ตามแต่ connection ที่มี
อ่าตอนนั้นเรายังไม่มีบอลอาชีพ
ครับ
พออยู่อยู่มา เราก็ได้ทำอาชีพ ดีหนึ่งดีหนึ่งสมัยปีแรก
ครับ
เราก็เล่นในนาม
นี่ย้อนไปกี่ปีพี่นพ
เออผมว่าก็ห้าสิบห้าสิบหกปี
อืม
เพราะผมทำตั้งแต่ปีสามสามสี่สามห้า
ครับ
ประมาณยี่สิบกว่าปี แล้วก็เราก็เล่นตามดีหนึ่ง สมัยก่อนก็ เบียงซ้อมวันละห้าสิบมื้อละห้าสิบ
ครับ
เช้าห้าสิบบาทเย็นห้าสิบบาท
อืม
วันละร้อย
นั่นเริ่มต้นเลยนะ
เริ่มต้น
อ่า
เล่นดีหนึ่ง
สโมสรชื่อ
สันนิบาตสมุทรปราการ
ครับ
ชลบุรีสันนิบาตสมุทรปราการ
อืม
แล้วเราก็ เด็กไม่มีเงินเดือน มีแต่รายได้เดือนหนึ่งประมาณ สองพัน
ครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆ
อืม
จนกระทั่ง มี โปรวิเชียนลีก ที่เกิดขึ้นกับคอท
ครับ
เราก็ได้ร่วมเล่นกับเขาในปีที่สอง
อืม
ก็ทำมาสองทีม
ครับ
เอาเด็กศิษย์เก่าที่ จบม หก ถ้าคนไหนซูเปอร์สตาร์มีสโมสรในกรุงเทพดึงไปก็ไป ส่วนคนอื่นที่ไม่มีโอกาสไม่กล้ากรุงเทพ เราก็มีสโมสรให้เล่น
อืม
พอแต่ก่อนนี่มัน ร้อยหนึ่ง
ครับ
ก็มาเป็นร้อยห้าสิบสองร้อย
อืม อืม
เงินเดือนไม่มี
ไล่มาเรื่อยเบี้ยเลี้ยงครับเริ่มจากห้าสิบบาทเนี่ยนะ
ไล่มาเรื่อย มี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 เพียงอย่างเดียว
ชลบุรี เอฟ ซี เริ่มจากเบี้ยเลี้ยงห้าสิบบาท
เช้าห้าสิบเย็นห้าสิบ
จะบอกอย่าง ฮะ
อ่ะก็มาอยู่ไปเรื่อยจนกระทั่ง
ครับ
เกิดการรวมลีก
อืม
พอเกิดการรวมลีกปุ๊บเนี่ย ในปีนั้นเราก็รู้ว่า เราอยากเล่นไทยลีก
ครับ
ก็
ตอนนั้นชลบุรีได้แชมป์โปรโมชั่นลีก
ในในในปี สองศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
สองศูนย์ศูนย์ห้า
อืม
เขาบอกแล้วว่าถ้าปีนี้ใครได้แชมป์รองแชมป์
อืม
ของโปรเชนลีกก็จะได้เล่นไทยลีก
ครับ
ผมก็เลยระดมสรรพกำลัง ทุกอย่างเอาโค้ชเฮงมา
อืม
แล้วมาร่วมกันสร้าง ในปีนั้นเราก็ได้แชมป์
ครับ
ในปีสองศูนย์ห้าเราก็ได้เล่นปีสองศูนย์หกเล่นไทยลีกปีแรก
ครับ ครับ
จากงบประมาณ <coughs> ในปีสองศูนย์ห้าที่แชมป์โปรเชนลีกเนี่ย เดินทางทั่วประเทศ
อืม
นะเงินเดือนนักบอลซึ่งแบบ เริ่มมีเงินเดือนแล้วประมาณ สองพัน สามพัน บาท
ครับ
มีเลี้ยงซ้อมก็วันละสองร้อย
อืม
ปีนั้นเราหมดเงินไปประมาณสองล้าน
ครับ
ได้แชมป์โปรเชน พอได้ขึ้นในลีก เริ่มมีเงินเดือนแล้วคนละห้าพันหกพันหมื่นหนึ่ง ก็งบประมาณก็มากขึ้น ก็เริ่มเป็น สิบล้าน
ครับ
ค่อยๆขยับขึ้นมาเด็กทุกคนก็เริ่มมี มีเงินมีเงินกินใช้มากขึ้น
อืม
ก็หลังจากนั้น ก็ระดมเด็กศิษย์เก่าที่ไปอยู่สโมสรอื่นกลับมา แล้วปีที่สอง สองพันเจ็ดเราก็ได้ได้แชมป์ประสบความสำเร็จ
อืม ครับ ถ้าเราวัดกันในแง่ผลงานมันเริ่มดิ่งในจุดที่ชลบุรีเคยอยู่เนี่ยตรงนี้คุณอนบคิดว่ายังไง คุณอนบไม่สงสารแฟนฟุตบอลเลยว่าวันหนึ่งเขาเคยมีความภาคภูมิใจที่สโมสรเนี่ยเป็น number one มาแล้วแจ๋วและดีแล้ววันหนึ่งเขาจะต้องตกไปอยู่ใต้ร่มเงาของสโมสรที่เป็นที่เราเรียกกันว่าเป็นมหาอำนาจ